สวัสดีทุกคน เรื่องราวที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนการใช้ชีวิตกับริชาร์ดสามีคนใหม่ของฉัน และโลแกนลูกชายของเขาทำให้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความลึกซึ้ง และความซับซ้อนเกินกว่าการรวมชีวิตของเราสองคนเข้าด้วยกันการตัดสินใจแบ่งปันชีวิตกับริชาร์ดเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่เติมเต็มความสุขให้ฉันมากที่สุดแม้ว่ามันจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดก็ตาม โลแกนเพิ่งอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีเขาอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตกำลังคิดถึงก้าวต่อไปหลังจากจบการศึกษาเมื่อริชาร์ดออกไปทำงานฉันมักจะอยู่บ้านคนเดียวกับโลแกนความสัมพันธ์ของเรานั้นง่ายดายในตอนแรกง่ายจนเกือบจะรู้สึกว่าง่ายเกินไปช่วงแรกเรายังคงห่างเหินแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นโลแกนเป็นคนรอบคอบและแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่เกินวัยทำให้ความสัมพันธ์ของเราสบายใจและเป็นธรรมชาติ ตอนแรกฉันมองว่าความใจดีและมารยาทของเขาเป็นเพียงการแสดงออกทั่วไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปช่วงเวลาสั้นๆ ที่มีความหมายเริ่มเกิดขึ้นทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่ามีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น หรือไม่บางอย่างที่เราทั้งคู่ลังเลที่จะยอมรับ เช้าวันนั้นทุกอย่างถึงจุดเปลี่ยนฉันอยู่บ้านคาดหวังว่า จะได้วันอันเงียบสงบขณะที่ริชาร์ดไม่อยู่ฉันอยู่ในห้องน้ำเสร็จสิ้นกิจวัตรตอนเช้าเสียงน้ำจากฝักบัวดังก้องในห้องขณะที่ไอน้ำค่อยๆเกาะบนกระจกฉันนั่งครุ่นคิดถึงบทสนทนาที่ฉันคุยกับโลแกนเมื่อคืนก่อนการพูดคุยนั้นสงบสุขเราแบ่งปันความคิดเกี่ยวกับอนาคตของเขาและความฝันที่เขากำลังไล่ตามแต่ฉันสัมผัสได้ถึงความลังเลในสายตาของเขาที่ติดอยู่ในใจฉัน ขณะที่ฉันยืนหน้ากระจกเป่าผมให้แห้งฉันได้ยินเสียงที่ประตูห้องน้ำและเสียงของโลแกนดังมาจากอีกด้านคุณอยู่ไหมครับเสียงนั้นทำให้ฉันสะดุ้งโลแกนมักจะไม่เคาะประตูห้องน้ำโดยเฉพาะในช่วงเช้าที่เงียบสงบฉันหยุดมองตัวเองในกระจกสักครู่แล้วหันไปที่ประตูอยู่เจ้าโลแกนฉันอยู่ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งฉันได้ยินเสียงเคลื่อนไหวเบาๆจากอีกด้านของประตูขอโทษที่รบกวนครับแต่ผมต้องหยิบของในห้องน้ำคุณจะรังเกียจไหมถ้าผมเข้ามาแป๊บหนึ่ง ฉันรู้สึกลังเลชั่วขณะไอน้ำยังลอยอยู่ในห้องฉันพันผ้าเช็ดตัวบางๆรอบตัวผมเปียกชื้นหลังอาบน้ำเสียงของโลแกนมีความบริสุทธิ์ทำให้รู้สึกเป็นธรรมชาติที่เขาจะขออะไรจากฉันฉันตอบตกลงพยายามรักษาน้ำเสียงให้สงบเข้ามาเลยจ้า ประตูถูกเปิดเบาๆโลแกนเคาะอีกครั้งเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวลผมอยากคุยอะไรสำคัญกับคุณเขาสวมกางเกงกีฬาผมยุ่งเหยิงเหมือนเพิ่งตื่นหลังจากมองฉันแวบหนึ่งเขารีบหันไปที่ตู้มองหาสิ่งที่ต้องการขณะที่ฉันยืนหน้ากระจกฉันสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในปฏิสัมพันธ์ของเราทำให้ฉันเริ่มครุ่นคิดถึงความสัมพันธ์ที่กำลังพัฒนา สายตาของเขาจับจ้องฉันนานกว่าปกติเล็กน้อยก่อนจะหลบไปฉันรู้สึกกังวลเมื่อเห็นว่ามีบางอย่างรบกวนใจเขาไม่นานหลังจากนั้นฉันสังเกตว่าเขาหยุดค้นหาเจอแล้วเขาพูดเบาๆถือขวดยาแก้ปวดแต่แทนที่จะเดินออกไปเขากลับยืนอยู่ตรงนั้นสายตาของเขาจับจ้องฉันอีกครั้งคุณกำลังเตรียมตัวไปในพิเศษหรือเปล่าครับ ยังเลยฉันเพิ่งเริ่มวันนี้ฉันตอบพยายามสบตาเขาเพื่อรักษาความปกติทำไมเหรอบรรยากาศในห้องเริ่มหนักอึ้งขึ้นทุกขณะผมรู้สึกไม่แน่ใจคุณเปลี่ยนไปคำพูดนั้นทำให้ฉันตกใจฉันเปลี่ยนไปเหรอฉันหันไปมองเขาห่อผ้าเช็ดตัวแน่นสายตาของเขามีความลึกซึ้งที่ฉันยังไม่เข้าใจความรู้สึกหนักหน่วงและท่วมท้นจนแทบหยุดหายใจ คุณเห็นอะไรเปลี่ยนไปในตัวผมบ้างอธิบายหน่อยได้ไหมฉันพูดด้วยน้ำเสียงสงบกว่าที่ตั้งใจโลแกนเลียริมฝีปากหลบตาไปชั่วครู่ก่อนจะสบตาฉันอีกครั้งผมอธิบายไม่ถูกผมรู้สึกไม่แน่ใจฉันนิ่งเงียบคำพูดติดอยู่ในลำคอความเงียบระหว่างเรายิ่งหนักหน่วงบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ยังไม่ได้พูดออกมา เขาเป็นโลแกนลูกชายของคู่ชีวิตฉันความรู้สึกนี้ ไม่ควรเกิดขึ้นฉันรู้สึกขัดแย้งในใจพยายามทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ที่กำลังเปลี่ยนไปก่อนที่ฉันจะหาคำพูดได้โลแกนก้าวเข้ามาใกล้ลดระยะห่างระหว่างเราหัวใจฉันเต้นแรงไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรต่อไปเขาหยุดห่างออกไปไม่กี่เมตรมองฉันด้วยสายตาจริงจังผมขอโทษถ้ามันฟังดูแปลกแต่ช่วงนี้ผมรู้สึกอะไรที่ผมไม่เข้าใจ ในช่วงขณะนั้นฉันแทบหยุดหายใจคำพูดของเขาทำให้ฉันพูดไม่ออกฉันรู้สึกเหมือนกันรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในความสัมพันธ์นอของเราเหมือนเรากำลังเข้าใกล้กันในแบบที่เกินกว่าความสัมพันธ์แบบครอบครัวฉันเริ่มพูดเสียงสั่นเล็กน้อยโลแกนฉันก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ ก่อนที่ฉันจะพูดจบเขาขยับเข้ามาใกล้อีกนิดมือของเขาแตะมือฉันเบาๆการสัมผัสนั้นอ่อนโยนและตั้งใจทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมันเร้าใจและเต็มไปด้วยความพิศวงหัวใจฉันเต้นแรงสัญญาณชัดเจนว่าเราได้ข้ามเส้นที่ไม่คาดคิดแม้ว่ามันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นมา โลแกนกระซิบผมรู้ว่ามันไม่ถูกต้องมือของเขายังจับมือฉันเสียงของเขาสั่นด้วยน้ำหนักของความรู้สึกแต่ผมควบคุมความรู้สึกไม่ได้ความเข้มข้นของช่วงเวลานั้นลึกซึ้งปล่อยให้ฉันครุ่นคิดความคิดวงเวียนซับซ้อนเกินอย่างถึงเขาคือโลแกนลูกชายของริชาร์ดแต่ความผูกพันที่ฉันรู้สึกต่อเขานั้นไม่อาจปฏิเสธได้ ฉันรู้สึกต้องพูดอะไรบางอย่างถอยออกมาทำลายการเชื่อมต่อนั้นเสียงของฉันสั่นโลแกนฉันต้องไปแล้วฉันรู้สึกถึงความร้อนที่พุ่งขึ้นบนใบหน้าโลแกนแสดงความเสียใจด้วยท่าทางเจ็บปวดกระซิบขอโทษผมขอโทษแต่คำนั้นไม่ได้ตั้งใจจริง ไม่เป็นไรฉันพูดพยายามหาความสมดุลไว้คุยกันทีหลัง ฉันรีบตามเขาออกจากห้องน้ำโดยไม่หยุดพักจิตใจของฉันปั่นป่วนด้วยความสับสนความรู้สึกผิดและอารมณ์ที่ฉันยังไม่พร้อมยอมรับขณะที่ฉันปิดประตูห้องนอนฉันพบที่หลบภัยและฟื้นพลังในอ้อมกอดของมันหัวใจยังเต้นรัวสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปได้อย่างไรฉันควรทำอะไรต่อไป ตลอดวันนั้นฉันพยายามแกล้งทำเป็นทุกอย่างปกติฉันทำงานบ้านไปซื้อของและพยายามลืมความทรงจำในห้องน้ำแต่ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหนความทรงจำของโลแกนยังคงอยู่ในใจความใกล้ชิดความอบอุ่นจากการสัมผัสและความลึกซึ้งในดวงตาของเขาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนมันฝังอยู่ในใจและความคิดของฉันลืมไม่ลง ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่ฉันหวังฉันแต่งงานกับริชาร์ดและโลแกนกลายเป็นลูกเลี้ยงของฉันความสัมพันธ์ของเราควรจะเรียบง่ายและใกล้ชิด แต่ในบางจุดมันเปลี่ยนไปและฉันไม่ทันรู้ตัวจนกว่ามันจะสายเกินไปตลอดวันนั้นฉันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บ้านคนเดียวหลังจากการพบกันริชาร์ดออกเดินทางไปทำงานปล่อยให้ฉันครุ่นคิดในความเงียบ ความเงียบนั้นลึกซึ้งห่อหุ้มฉันและบังคับให้ฉันเผชิญหน้ากับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงเวลานั้นเล่นซ้ำในความคิดของฉันความอบอุ่นและความใกล้ชิดที่เราแบ่งปันพลังของคำพูดของเขาทำให้หัวใจฉันเต้นเร็วและแรงดึงดูดที่ไม่อาจปฏิเสธได้เมื่อค่ำคืนมาเยือนความไม่สงบในใจฉันยิ่งรุนแรง ฉันไม่ได้ยินข่าวจากโลแกนทั้งวันซึ่งทำให้ฉันรู้สึกสงบลงบ้างฉันไม่แน่ใจว่าจะเผชิญหน้ากับเขาหลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้อย่างไรและฉันไม่รู้ว่าจะตอบสนองอย่างไรถ้าเขาพูดถึงมันแต่ส่วนหนึ่งของฉันแม้ว่าจะพยายามเพิกเฉยกลับโหยหาการปรากฏตัวของเขาฉันสงสัยไม่หยุดว่าเขาอยู่ที่ไหนคิดอะไรอยู่และรู้สึกถึงความไม่แน่นอนแบบเดียวกับฉันหรือไม่ ขณะที่ฉันนั่งบนโซฟาถือแก้วไวน์ที่เกือบว่างเปล่าฉันได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านดังเอียดหัวใจฉันเต้นแรงฉันวางแก้วลงทันทีและพยายามสงบสติอารมณ์ไม่นานโลแกนเดินเข้ามาในห้องสีหน้าเรียบเฉยเมื่อสายตาเราสบกันความเงียบลึกซึ้งปกคลุมเราทั้งคู่จมอยู่ในสายตาของกันและกัน ความตึงเครียดระหว่างเราสัมผัสได้เขาทักทายเบาๆสวัสดีทำลายความเงียบด้วยคำพูดที่อบอุ่นเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและไม่แน่นอนราวกับว่ามันยากที่จะเข้าใกล้ฉันฉันตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นสวัสดีคลื่นแห่งความกังวลถาโถมเข้ามา เขากล่าวถึงความสงสัยผมไม่แน่ใจว่าคุณจะกลับมาวันนี้เขาตอบใช่ครับผมแค่อยากออกไปข้างนอกสักพักเขามองออกไปนอกหน้าต่างความคิดของเขาลอยไปไกลเขาแสดงถึงความไม่สบายใจราวกับกำลังพยายามหาคำพูดที่เหมาะสม แต่ในสายตาของเขามีอะไรที่สะท้อนความรู้สึกของฉัน แม้ว่าฉันจะพยายามความคิดของฉันก็ครอบงำถึงเวลาที่ฉันจะแบ่งปันความรู้สึกเพื่อชี้แจงสถานการณ์ที่อยู่รอบตัว เพื่อนำความเข้าใจมาสู่ทุกสิ่งแต่ฉันพบว่ามันยากที่จะถ่ายทอดเป็นคำพูดฉันจ้องมองเขาสังเกตว่าเสื้อของเขาติดกับตัวอย่างไรและผมสีเข้มของเขาตกลงมาปิดตาเขาเปลี่ยนไปมากตั้งแต่วันที่ฉันแต่งงานกับริชาร์ดเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว โลแกนขอโทษอย่างจริงใจสำหรับการสนทนาครั้งก่อนผมอยากให้มันเป็นไปอย่างสบายๆแต่ผมสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นฉันส่ายหน้าถอนหายใจลึกฉันก็รู้สึกแบบนั้นมันทำให้ทุกอย่างพังตกลงมาลบทุกอย่างออกไปเขาพยักหน้าเล็กน้อยสายตาของเราสบกันในช่วงเวลาที่ลึกซึ้ง ผมมักสงสัยว่าตัวเองอยู่ในครอบครัวนี้ที่ไหนเขากล่าวบางครั้งผมรู้สึกว่ายากที่จะเปิดใจกับคุณผมรู้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่ผมควบคุมความรู้สึกได้ยากคำพูดของเขาทำให้ฉันสั่นและรู้สึกอึดอัดใจ โลแกนฉันเริ่มพูดคำพูดของฉันสั่นไหว มันเป็นไปไม่ได้เราไม่ควรปล่อยให้เกิดเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าถึงรู้อย่างนั้นความรู้สึกของผมก็ไม่เปลี่ยนเขาขยับเข้ามาใกล้ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเขาระยะห่างระหว่างเราลดลง ฉันตั้งใจจะถอยออกมาเพื่อสร้างระยะห่างแต่ขาของฉันเหมือนถูกตรึงไว้ฉันยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงแทนที่จะถอยฉันเอื้อมมือไปจับมือเขาการเชื่อมต่อนั้นเข้มข้นห่อหุ้มฉันด้วยความอบอุ่นที่ไม่อาจเพิกเฉยฉันมองเขารู้สึกถึงอารมณ์ที่พุ่งพล่านเมื่อเห็นความรู้สึกเดียวกันสะท้อนในดวงตาของเขา โลแกนพูดเบาๆผมไม่อยากทำร้ายใครนิ้วของเขาแตะหลังมือฉันเบาๆแต่ผมแกล้งทำเป็นว่าไม่จริงไม่ได้ฉันยอมรับว่าความคิดของฉันปั่นป่วนด้วยอารมณ์ที่ขัดแย้งมีความผูกพันระหว่างเราบางอย่างที่รู้สึกจริงแต่ก็ไม่ถูกต้อง ขณะที่ยืนอยู่ตรงนั้นความอบอุ่นจากมือของเขาทำให้หัวใจฉันเต้นเร็วฉันรู้ว่าฉันไม่มีแรงจะถอนตัวไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เมื่อเราอยู่ที่ขอบของบางอย่างที่ลึกซึ้งและแท้จริงโลแกนเสียงของฉันแทบเป็นกระซิบเขาขยับเข้ามาใกล้มือของเขากุมมือฉันแน่น เราไม่ต้องแก้ทุกอย่างตอนนี้เขากล่าวอย่างอ่อนโยนเราต้องเผชิญหน้ามันแทนที่จะแกล้งว่าไม่มีอะไรคำพูดของเขาค้างอยู่ในอากาศหนักหน่วงด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้พูดในขณะนั้นฉันเข้าใจถึงความสำเร็จของเขาการแกล้งทำต่อไปไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป ก่อนที่ฉันจะตอบโลแกนแสดงความรู้สึกทำให้ฉันครุ่นคิดถึงขอบเขตของความสัมพันธ์ของเราในขณะนั้นฉันเลือกตอบด้วยการจูบมือของฉันวางบนคอของเขาดึงเขาเข้ามาใกล้ช่วงเวลานั้นรวบรวมความโศกเศร้า และความรู้สึกที่เก็บไว้ความโหยหาความสับสนความเสียใจและความผูกพันที่ลึกซึ้งบางอย่างที่รู้สึกเหมือนรัก ฉันไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรฉันไม่แน่ใจว่าเรากำลังมุ่งไปทางไหนแต่ในขณะนั้นฉันรู้สึกสงบเมื่อเรากล่าวคำอำลาลมหายใจของเราทั้งคู่สั่นเท้าหน้าผากของเราสัตว์มาผัดกันน้ำหนักของการตัดสินใจล่าสุดของเราทำให้เราตกตะลึงแต่แทนที่จะรู้สึกเสียใจฉันรู้สึกถึงความสงบความโล่งใจเมื่อความตึงเครียดที่ก่อตัวมานานระหว่างเราได้ระเบิดออก โลแกนมองฉันสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนเราจะทำอะไรต่อไปเขาถามเบาๆด้วยความลังเลฉันไม่มีคำตอบทุกอย่างระหว่างเราเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้งแต่ในขณะนั้นขณะที่ฉันจับมือเขาฉันรู้ว่าฉันไม่ต้องการย้อนกลับ นี่ไม่ใช่จุดจบ ฉันกล่าวคำพูดหลุดออกมา เราจะหาทางไปด้วยกัน ความสงบโอบล้อมฉันเมื่อเขายิ้มความรู้สึกที่ฉันไม่ได้รู้สึกตั้งแต่เช้าในห้องน้ำไม่ว่ามันจะหมายถึงอะไร หรือจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราจะเผชิญหน้ามันเคียงข้างกัน ในวันต่อมาเราเจอทั้งช่วงเวลาที่สงบการแสดงความอ่อนโยน และความรู้สึกที่เงียบในระหว่างโลแกน และฉันหลังจากการจูบครั้งแรกเราแบกรับน้ำหนักของการฆ่ามาเส้น แต่แทนที่จะรู้สึกผิด หรือเศร้าเราโล่งใจราวกับความตึงเครียดที่ค้างมานานหลายสัปดาห์ได้คลายลงแต่ในความโล่งใจนั้น เราไม่อาจมองข้ามว่าอนาคตของเราเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ในช่วงที่ริชาร์ดไม่อยู่ทำงานโลแกน และฉันมักอยู่บ้านด้วยกันเพียงลำพัง ช่วงเวลาสงบที่เราแบ่งปันกันกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายการกระทำและรอยยิ้มทุกครั้งเหมือนซ่อนคำถามที่ไม่ได้พูดออกมา นี่หมายถึงอะไรสำหรับเรา เราจะไปต่อที่ไหน และที่สำคัญที่สุด เราจะเก็บความลับนี้ได้นานแค่ไหน เย็นวันหนึ่งไม่กี่วันหลังจากการจูบครั้งแรกโลแกน และฉันอยู่ด้วยกันในสวนหลังบ้านขณะที่พระอาทิตย์ตกแสงสีทองนุ่มนวลสาดส่องทั่วสวนอากาศอบอุ่นจากวันนั้นยังคงอยู่เราเคยชินกับกิจวัตรที่สบายใจใช้เวลาค่ำคืนนอกบ้านพูดคุยเบาๆและชื่นชมช่วงเวลาสงบที่เกิดขึ้นเมื่อสองจิตวิญญาณแบ่งปันความผูกพันที่ไม่เหมือนใคร โลแกนนั่งข้างฉันข้อศอกของเราเฉี่ยวกันความรู้สึกพุ่งพล่านเมื่อรู้สึกถึงความอบอุ่นจากผิวของเขาฉันรู้สึกถึงสายตาของเขาและเมื่อหันไปมองเขายิ้มอ่อนๆที่ทำให้หัวใจฉันเต้นเร็วผมถามอะไรได้ไหมเขาพูดเบาๆเสียงแทบเป็นกระซิบแน่นอนฉันตอบขยับสายตามองเขาเล็กน้อย เขามองมือของตัวเองราวกับกำลังรวบรวมความกล้าคุณเคยคิดไหมว่านี่มันสำคัญแค่ไหนในสถานการณ์ของเราฉันกลั้นหายใจหัวใจเต้นแรงความคิดของฉันวงเวียนแต่ฉันเลือกที่จะเงียบแทนที่จะพูดออกมาฉันยอมรับเสียงของฉันนุ่มนวลกว่าที่คาดฉันไม่แน่ใจว่าฉันมีคำตอบ เขาพยักหน้าช้าๆสายตาลดลงผมแค่อยากให้คุณรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องชั่วคราวหรือผิวเผินคุณมีความหมายกับผมมากคำพูดของเขาค้างอยู่ในอากาศหนักหน่วงด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้พูดฉันรู้สึกอึดอัดหัวใจเจ็บปวดเมื่อเผชิญหน้ากับความจริงของคำพูดของเขา ผมกังวลเกี่ยวกับคุณเสียงของฉันสั่นด้วยอารมณ์นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเราริชาร์ดเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเราถ้าเขารู้ใบหน้าของโลแกนเข้มขึ้นเมื่อรู้สึกถึงอารมณ์เขากัดฟันผมเข้าใจผมห่วงเขาแต่ผมมองข้ามความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างเราไม่ได้ ฉันค้นหาคำพูดที่เหมาะสมขณะที่กัดริมฝีปากเบาๆความผูกพันของเราจริงแต่เรารู้ว่าจะมีผลตามมาผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายริชาร์ดฉันพูดเบาๆไม่แน่ใจว่าอะไรคือทางเลือกที่ถูกต้องแต่ผมมองข้ามความผูกพันที่ชัดเจนระหว่างเราไม่ได้ เมื่อเงยหน้าขึ้นดวงตาของโลแกนสะท้อนอารมณ์ผสมผสาน ความหวังความกังวล และความโหยหาลึกซึ้งเขาหยุดชะงักเอื้อมมือมาจับมือฉันนิ้วอุ่นของเขาเกี่ยวพันกับนิ้วของฉันความใกล้ชิดนั้นโอบล้อมฉันด้วยความสงบฟื้นฟูจิตวิญญาณของฉัน เขาพูดเบาๆเราจะหาทางแก้ไขนิ้วของเขาแตะหลังมือฉันเราจะผ่านมันไปด้วยกันไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนคำพูดของเขาสะท้อนในใจฉันเติมเต็มด้วยความเชื่อมั่นในขณะนั้นทุกอย่างชัดเจนความกลัวความสับสนและความไม่แน่นอนจางหายไปแทนที่ด้วยความสงบ เรายืนนิ่งในความเงียบขณะที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเงายาวเต้นรำบนสวนลมเย็นพัดผ่านและเสียงจิ้งหรีดดังเบาๆขัดจังหวะความเงียบสงบขณะที่วันเปลี่ยนเป็นคืนฉันพิงศีรษะบนไหล่ของโลแกนรู้สึกถึงจังหวะการหายใจที่มั่นคงความสงบโอบล้อมฉันสิ่งที่ฉันไม่ได้รู้สึกมานาน แม้ว่าฉันอยากยึดติดกับช่วงเวลานั้นตลอดไป ความจริงก็อยู่ใกล้เสมอเร็วๆนี้ริชาร์ดจะกลับบ้าน และความคิดที่จะเจอเขาทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจฉันจะเผชิญหน้ากับเขารู้เรื่องระหว่างฉันกับโลแกนได้อย่างไรฉันจะแกล้งว่าทุกอย่างปกติได้อย่างไรเมื่อทุกอย่างรู้สึกผิด ในวันต่อมาโลแกนและฉันพยายามรักษาความสงบสร้างความรู้สึกสบายๆรอบตัวเราแม้ว่าเราจะรู้ว่าเราต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากลำบากของสถานการณ์ความผูกพันของเราชัดเจนแต่ความเสียใจที่ตามมาก็เริ่มเป็นภาระในใจ คืนก่อนที่ริชาร์ดจะกลับฉันนอนอยู่บนเตียงมองเพดานการหาความสงบนั้นเป็นไปไม่ได้ท่ามกลางความวุ่นวายของความคิดในความเงียบของบ้านเสียงเดียวคือเสียงแอร์ที่ดังเบาๆแต่การหาความสงบและการนอนหลับนั้นเป็นไปไม่ได้ความคิดถึงโลแกนท่วมท้นในใจนำความทรงจำของความใกล้ชิดและความผูกพันลึกซึ้งที่เรามีกลับมา ฉันรู้ว่าฉันต้องตัดสินใจการนำทางสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ยากลำบากฉันขาดระหว่างความรู้สึกต่อโลแกนและความมุ่งมั่นต่อริชาร์ดแต่ความคิดที่จะเลือกที่จะทิ้งคนใดคนหนึ่งนั้นเจ็บปวดเกินจะรับไหว ขณะที่ฉันนอนครุ่นคิดฉันได้ยินเสียงเบาที่ประตูห้องหัวใจฉันเต้นแรงราวอยู่ในลำคอฉันนั่งขึ้นหัวใจเต้นรัวด้วยความคาดหวังฉันเรียกเบาๆเข้ามาสิคำพูดของฉันสั่น ประตูเปิดช้าๆโลแกนเคาะเบาๆเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวลผมต้องคุยอะไรสำคัญกับคุณเขากล่าวด้วยสีหน้าจริงจังหลังจากปิดประตูเขานั่งที่ขอบเตียงน้ำหนักของวันนั้นรอบตัวเขา ในขณะนั้นความเงียบโอบล้อมเราน้ำหนักของความคิดที่ยังไม่ได้พูดค้างอยู่ในอากาศเขาพูดเบาๆสายตาจับจ้องที่พื้นผมคิดถึงสิ่งที่พูดเกี่ยวกับริชาร์ดและความยากลำบากของสถานการณ์นี้ผมไม่อยากกดดันให้คุณเลือก น้ำเสียงจริงใจของเขาทำให้ฉันรู้สึกแน่นในอกในขณะนั้นเขาขัดจังหวะแสดงความรักผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ผมรักคุณอย่างลึกซึ้งเสียงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ผมรู้ว่าผมคาดหวังให้คุณรู้สึกเหมือนกันไม่ได้แต่ผมหวังว่าคุณจะพิจารณาความรู้สึกของผม คำพูดของเขาเหมือนระเบิดปล่อยฉันให้ไร้ลมหายใจลึกๆฉันรู้ว่ารู้สึกเหมือนที่ฉันรู้สึกเมื่อเขาพูดคำเหล่านั้นออกมาความลึกของอารมณ์ของเขาสะท้อนในตัวเขาทำให้รู้สึกแท้จริง ฉันก็รักคุณ ฉันกระซิบคำพูดหลุดออกมาเกินควบคุมโลแกนมองฉันดวงตาเป็นประกายด้วยความประหลาดใจ และความหวังจริงเหรอหัวใจฉันเต้นแรงในอก แต่ก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ในความเงียบนั้นฉันรู้สึกถึงความนิ่งลึกที่ทำให้ฉันขาดคำพูดต่อในขณะนั้นฉันรู้ว่าฉันตัดสินใจฉันเลือกที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงดวงตาของฉันโหยหาการเชื่อมต่อกับเขา เมื่อมองย้อนกลับฉันรู้ว่าการตัดสินใจของฉันถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกมากกว่าเหตุผล แต่ในขณะนั้นฉันรู้สึกสงบเขาเข้าใจข้อความของฉันอย่างรวดเร็ว และยอมรับข้อเสนอของฉันฉันซบเขา และจูบกันเบาๆเราโอบกอดความรู้สึก และทุกอย่างรู้สึกเข้มข้นอย่างลึกซึ้ง ฉันเลือกโอบกอดความรู้สึก และในการทำเช่นนั้น ฉันพบความสงบแต่เช่นเดียวกับที่ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความเข้มข้นมัน ก็จบลงอย่างรวดเร็วฉันรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่เขาคงรู้สึกและฉันเข้าใจมัน ในช่วงขณะนั้นเขายื่นมือมา และจับมือฉัน เรายืนนิ่งมองหน้ากันด้วยสายตาที่พูดทุกอย่างน้ำหนักของโลกกดทับเราด้วยความสงบ และมุ่งมั่นเขาพูดเบาๆ เราจะหาทางไปต่อไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ในขณะนั้นฉันรู้สึกถึงความมั่นใจในคำพูดของเขา เมื่อริชาร์ดกลับบ้านเช้าวันนั้นฉันรู้สึกถึงความสงบเหมือนก่อนพายุน้ำหนักของสิ่งที่ก่อตัวระหว่างฉันกับโลแกนนั้นชัดเจนมันลอยอยู่ในบรรยากาศเหมือนหมอกห่อหุ้มเราในแบบที่เราไม่อาจหลบหนีด้วยการกลับมาของริชาร์ดเราเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นแม้ว่าเราจะยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอะไร ความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนไปในแบบที่ฉันไม่เคยคาดคิดเราได้มาถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งของอารมณ์ที่ซับซ้อนไม่ว่าฉันจะพยายามลืมมันแค่ไหนมันก็อยู่ใกล้เสมอเมื่อริชาร์ดกลับมาเขาได้รับการต้อนรับด้วยอ้อมกอดอันอบอุ่นจูบที่แก้มและความสะดวกสบายของกิจวัตรปกติ ริชาร์ดดูเหมือนไม่รู้ถึงช่องว่างเงียบๆที่เกิดขึ้นระหว่างเราความสุขที่เขาแสดงออกทำให้บ้านเต็มไปด้วยความรู้สึกคุ้นเคยแต่ภายใต้หน้ากากนั้นฉันรู้สึกถึงน้ำหนักกดทับในอกการมองตาหรือคำพูดที่ฉันแบ่งปันกับโลแกนล้วนมีน้ำหนักของสิ่งที่ยังไม่ได้พูด การกลับมาของริชาร์ดเพิ่มความซับซ้อนให้สถานการณ์คืนนั้นหลังอาหารเย็นริชาร์ดเสนอให้เรานั่งคุยกันในห้องนั่งเล่นอย่างอบอุ่นฉันตกลงขณะที่ฉันนั่งบนโซฟาฉันพยายามยิ้มแม้ว่าหัวใจจะเต้นรัวด้วยอารมณ์โลแกนนั่งตรงข้ามฉันสายตาของเราเชื่อมต่อกันชั่วขณะ น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเริ่มการสนทนาในที่ที่มีริชาร์ดได้เขาเล่าประสบการณ์การเดินทางและหน้าที่ที่รู้สึกต้องอัปเดตเราเสียงรอบตัวฉันดังก้องทำให้ฉันมีสมาธิยากสุดท้ายริชาร์ดขอโทษและออกไปทำงานปล่อยให้ฉันกับโลแกนอยู่ในห้องนั่งเล่น หลังจากเขาออกไปความเงียบลึกซึ้งปกคลุมห้องปล่อยให้เราทั้งคู่นิ่งในช่วงเวลาครุ่นคิดโลแกนนั่งเก้าอี้มือกำแน่นราวกับพยายามปกป้องตัวเองจากฉันฉันก้มหน้าคลื่นแห่งความรู้สึกผิดถาโถมฉันเข้าใจสถานการณ์แต่ถึงเวลาเราต้องบอกริชาร์ดเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ โลแกนหยุดชะงักและกลับมาข้างฉันคุณรู้สึกยังไงกับมันเขาถามฉันถอนหายใจหนักน้ำหนักของคำพูดต่อไปกดทับหัวใจฉันคิดว่าเราต้องหาทางแก้ไขการอยู่ในความไม่แน่นอนนี้ทนไม่ได้ สายตาของเขาจ้องมองฉันใบหน้าสะท้อนความเจ็บปวดและความเห็นอกเห็นใจคุณพูดถูกมันหมายถึงอะไรสำหรับเราการเลือกระหว่างริชาร์ดและโลแกนนั้นยากลำบากโดยไม่พบทางออกแต่ฉันรู้ว่าการเก็บความลับต่อไปนั้นเป็นไปไม่ได้ ฉันยังไม่มีคำตอบเสียงของฉันแทบไม่ได้ยินเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองต้องเข้าใจความหมายของทุกอย่างที่เชื่อมโยงเราโลแกนพยักหน้าแต่ความเศร้าในดวงตาของเขาชัดเจนเขาขยับเข้ามาใกล้นั่งข้างฉันบนโซฟามือของเขาวางบนมือฉัน เรานั่งนิ่งในความเงียบรู้สึกถึงน้ำหนักของสถานการณ์การสัมผัสของเขานำความอบอุ่นและความสบายใจทำให้ฉันนอนลงข้างเขาพิงศีรษะบนไหล่ของเขาเขากระซิบว่าเขาหวังว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นเช่นนี้ฉันก็รู้สึกเหมือนกันแต่ดูเหมือนจะรักษาการหลอกลวงนี้ต่อไปไม่ได้ เราอยู่ในท่านั้นสักพักโอบกอดในความเงียบของห้องซึ่งบางครั้งถูกขัดจังหวะด้วยเสียงของริชาร์ดจากห้องข้างๆที่คุยโทรศัพท์รู้สึกเหมือนความสงบก่อนพายุรู้ว่าในที่สุดเราจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เช้าวันต่อมาขณะที่ริชาร์ดออกไปทำงานฉันเจอโลแกนในครัวโดยไม่คาดคิดความเงียบระหว่างเราซ่อนคำพูดที่เรายังไม่ได้พูดความตึงเครียดสัมผัสได้และการเริ่มต้นสนทนาเพื่อกำหนดขั้นตอนต่อไปนั้นสำคัญแต่คำพูดกลับหนีหายไป สุดท้ายฉันทำลายความเงียบด้วยคำกล่าวเด็ดขาดโลแกนมีสีหน้าจริงจังผมคิดเรื่องนี้เหมือนกันเราเริ่มรวมตัวกันรอบโต๊ะครัวหายใจในความเป็นหนึ่งเดียวน้ำหนักของการสนทนาของเรายังคงอยู่หนักหน่วง ฉันหยุดชั่วครู่พยายามรวบรวมความคิดแม้ว่ามันจะรู้สึกท้าทายสถานการณ์นั้นน่ากลัวและซับซ้อนคำพูดของฉันเริ่มออกมาด้วยความไม่แน่นอนฉันรู้สึกถึงริชาร์ดและต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราโลแกนคุณอยู่ในใจฉันและการนำทางสถานการณ์นี้เกี่ยวกับการแต่งงานของฉันกับพ่อของคุณนั้นยากจริงๆสำหรับการก้าวไปข้างหน้า โลแกนวางข้อศอกบนโต๊ะแบ่งปันความขัดแย้งภายในผมห่วงคุณและความคิดที่จะทำร้ายคุณมันหนักหน่วงแต่ในเวลาเดียวกันความคิดที่จะแยกจากกันก็ยากจะรับได้คำพูดของเขาสัมผัสหัวใจฉันและฉันรู้สึกน้ำตาคลอ ฉันรู้สึกถึงความเร่งด่วนที่จะยึดเขาไว้แต่ความจริงของสถานการณ์นั้นชัดเจนสถานการณ์นั้นหนักหน่วงและเราต้องเปลี่ยนทิศทางเพื่อป้องกันความพินาศฉันต้องการหยุดฉันพูดเบาๆเสียงสั่นเราต้องจัดการความสัมพันธ์นี้ด้วยความสงบและความเข้าใจอาจต้องสร้างระยะห่างเพื่อให้ได้มัน ใบหน้าของโลแกนพร่ามัวและฉันสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดในดวงตาของเขาผมเข้าใจถ้าคุณคิดว่านี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดฉันเอื้อมมือไปจับมือเขาเบาๆโลแกนมันเจ็บปวดที่คิดถึงการแยกจากกันแต่เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองและกันและกัน เขายกสายตาขึ้นเผยให้เห็นความโศกเศร้า และความเห็นอกเห็นใจผมกังวลว่าจะเสียคุณแต่ผมพร้อมทำสิ่งที่ต้องทำหลังจากการพูดคุยนั้นฉันรู้สึกเหนื่อยล้าแต่มีความสงบโอบล้อมเราเลิกแกล้งทำและเริ่มยอมรับความจริงของสถานการณ์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อเข้าใจวิธีก้าวต่อไป ในวันต่อมาโลแกนและฉันเลือกที่จะรักษาระยะห่างจากกันหวังว่าจะให้เวลาตัวเองได้ครุ่นคิดถึงสถานการณ์มันซับซ้อนท้าทายแต่จำเป็นฉันไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ฉันรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะเผชิญหน้ามันเคียงข้างกัน ในที่สุดต้องมีการตัดสินใจแต่ตอนนี้เรากำลังก้าวไปข้างหน้าทีละน้อยสำรวจอารมณ์ที่ซับซ้อนที่นำเรามาถึงจุดนี้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรฉันรู้สึกถึงความผูกพันที่เชื่อมโยงเราสิ่งที่นำเรามารวมกันจะคงอยู่แม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไป คืนนั้นขณะที่ฉันนอนบนเตียงบ้านถูกห่อหุ้มด้วยความเงียบสงบและฉันรู้สึกถึงความสงบลึกซึ้งแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์หรือง่ายแต่มันรู้สึกจริงและนั่นก็เพียงพอสำหรับช่วงเวลานั้น